ในเดือนนี้นะครับมีหนังเข้าฉายทั้งหมด สิบหก เรื่องนะฮะและนี่คือ ห้า หนัง ห้า แนวที่ไม่ควรพลาดในปี โอ้ <laughs> ในเดือนนี้ครับ โอ้พูดผิดอยู่เรื่อยนะเริ่มจากทางสายบู๊กันก่อนจริงๆสายบู๊เนี่ยมีหนังที่เป็นหนังฝรั่งที่ถ่ายทำในไทยนะชื่อเรื่องว่านรกสั่งล่านะผู้กำกับเนี่ยเป็นฝรั่งทั้งตัวเลยครับนักแสดงหลักเนี่ยก็เป็นฝรั่งแบบว่าเป็นแบบแบบอดีตนักฆ่ามาทำตามคำสัญญาของเพื่อนอดีตเพื่อนที่มาเลยต้องมาเมืองไทยมาฆ่าเจ้าพ่ออะไรประมาณนี้นะครับตัวอย่างหนังดูก็ก็แก๊กๆมากแต่ความน่าสนใจอาจจะเป็นที่ว่ามีเก่งลายพรางเล่นเป็นมาเฟียซึ่งผมรู้สึกว่าลักษณะของเก่งลายพรางถ้าแบบเป็นคนเมืองนอกดูคนรู้สึกว่าโอ้โหมันน่ากลัวมากไม่ได้ดูดูแล้วรู้สึกแบบเฮฮาแบบบ้านเราที่เราเห็นเขาตามตามโซเชียลมีเดียเนาะหนังเนี่ยเรียกได้ว่าในพื้นที่อเมริกาอยู่ในพื้นที่ที่เกรดที่ต่ำที่สุดนะครับคือไม่ใช่หนังสตรีมมิ่งที่สตรีมมิ่งซื้อไปฉายไม่ได้ลงลงฉายในอเมริกาคือเป็นลงแบบ วี โอ ดี เท่านั้นนะคือถ้าคุณอยากดูอะสตรีมมิ่งยังไม่ซื้อไปแต่คุณต้องซื้อตาม ไอจู อะไรพวกนี้เองเท่านั้นนะก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นหนังแผ่นในยุคใหม่ ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับนรกสั่งล่าอีกอันนึงที่เป็นสายบู๊นะครับเป็นหนังที่ชื่อว่า เอฟ พี ยู นะครับเป็นหนังบู๊จากเมืองจีนที่เล่าเรื่องราวของกลุ่มตำรวจจีนที่ไปทำงาน ยู เอ็น ในแอฟริกาต้องต่อสู้ต้องพาคนหนีนู่นนั่นนี่เป็นภารกิจเพื่อแบบว่าสันติภาพอะไรประมาณนั้นนะแต่ความน่าสนใจของหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่เรื่องราวในหนังครับแต่อยู่กับเรื่องราวเบื้องหลังเพราะว่ามันเกิดในสิ่งที่แบบว่ามหัศจรรย์มากครับจริงๆหนังเรื่องนี้เสร็จไปตั้งแต่สามปีที่แล้วทำเสร็จพร้อมลงฉายถ่ายทำอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ดีเลย์มาสามปีเพราะว่าต้องถ่ายซ่อมถ่ายซ่อมของ Doctor Strange สี่สิบ สี่สิบ กว่าวันใช่ไหมถ่ายซ่อมของ Brave New World ยี่สิบสองวันใช่ไหมอันนี้ถ่ายซ่อมสามปีบางคนถามเชี่ยมันถ่ายซ่อมเชี่ยอะไรขนาดนั้น มันเป็นเรื่องการเมืองครับเพราะว่ามีหนึ่งในนักแสดงหลักของหนังเรื่องนี้เนี่ย ไปมีรูปถ่ายในอดีตด้วยนะว่าไปเที่ยววัดญี่ปุ่นเอองงไหมไปเที่ยววัดญี่ปุ่นก็ไม่ได้เป็นคนจีนเพราะฉะนั้นทางการจีนบอกแบนไอ้เหี้ยนี่ห้ามอยู่ในจอภาพยนตร์เด็ดขาดเพราะฉะนั้นทีมงานที่สร้างหนังเรื่องนี้ก็เลยต้องใช้เวลาสามปีที่เหลือตัดไอ้คนเนี้ยออกจากหนังทั้งหมดแล้วก็ถ่ายทำฉากใหม่ของตัวละครใหม่นักแสดงใหม่ทั้งหมดเพื่อมาแทนนะครับและกระบวนการทั้งหมดใช้เวลาอยู่สามปีครับ ก็เลยออกมาเป็นหนังเรื่องนี้ชื่อ เอฟ พี ยู นะครับแต่ว่าหนังที่เราอยากดูที่สุดและเป็นหนึ่งในห้าหนังสายบู๊ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าต้องเลือกผมเลือกเรื่องนี้นะครับหนังเรื่องนั้นเลยก็คือ Bad Boy Ride or Die ครับโอ้
In five, four, three.
พูดตรงๆว่าแฟรนไชส์ Bad Boy เนี่ยไม่ใช่เป็นแฟรนไชส์ที่ผมแบบโอ้ชื่นชอบหรือว่ารู้สึกว่าโอ้สิ่งนี้มหัศจรรย์มากๆไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะครับแต่ว่าต้องบอกว่า Bad Boy for Life ภาคที่แล้วเนี่ยเปลี่ยนความคิดผมไปเลยครับมันมาจากผู้กำกับที่ที่ผมรู้สึกผมไม่เคยรู้จักเขามาก่อนแต่พอดูงานแล้วผมชอบมากๆนะครับคือคุณ อาร์ ดี เอล อาร์ บี แล้วก็คุณบิลานฟาลานะเป็นสองคู่ผู้กำกับที่เข้ามายกระดับ Bad Boy นะครับให้มีความเข้มข้นทางเนื้อหา มีฉากต่อสู้ที่สนุกแล้วก็ดุเดือดมากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันแล้วก็ยังรักษาความเป็น character ติดตลกของทั้งสองตัวละครนี้ไว้ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีภาคต่อแล้วสองคนนี้ยังกลับมากำกับอีก ก็เลยมันก็เลยกลายเป็นหนังบู๊ที่ผมรู้สึกว่าถ้าต้องเลือกนี่คือหนึ่งในห้าหนังที่ผมจะดูในเดือนนี้นะครับสำหรับ Bad Boy Life or Die อีกสาขาหนึ่งที่น่าจะพูดถึงอยู่เหมือนกันเลยก็คือสาขาแอนิเมชันนะครับ เรามีจากญี่ปุ่นเรื่องนึงนะ เป็นอนิเมะแบบพล็อตประหลาดประหลาดหน่อยนะฮะ คือเรื่องของขงเบ้งที่แบบ warp มาจากยุคสามก๊กเว้ย แต่ warp มายุคปัจจุบัน แล้วไม่ได้ warp มาที่เมืองจีน warp มาที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เลยมาเป็นโปรโมเตอร์ให้กับนักร้องครับ นี่คือพล็อตของแอนิเมชัน ที่ชื่อว่าขงเบ้งเจาะเวลามาปั้นดาวใช่ครับ มาเป็นโปรโมเตอร์อะไรพวกนี้ แต่ว่าผมจากที่ผมดูจากตัวอย่างแล้วมันเหมือนเป็นซีรีส์ที่มีความยาวระดับหนึ่งครับ แล้วเขาก็มาตัดต่อตัดต่อตัดต่อให้มันกลายเป็นภาพยนตร์เรื่องนึง แล้วก็มีฉากเพิ่มเติมพิเศษอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีความกังวลใจอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าผมเป็นคนที่ไม่เคยดูซีรีส์นี้มาก่อนมาดูมันจะรู้เรื่องจะฟินไหมหรือเขาทำมาเพื่อให้กับแฟนๆที่ที่อยากจะดูเรื่องนี้ในในฉากที่เพิ่มขึ้นมาใหม่หรือมี moment เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่หรือเปล่าแบบคล้ายๆ ไฮคิว ไฮคิว ก็คือการตัดต่อใหม่แต่ว่ามีฉากเพิ่มใหม่มีมุมมองใหม่ซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าไม่คนที่ไม่ใช่แฟนอะแม่งมีสิทธิ์หลงทางมากๆเพราะฉะนั้นผมจะไปดูนะเออเรื่องนี้ผมไปดูเพราะผมได้รอบสื่อแต่ว่าผมก็กังวลเหมือนกันว่ามันจะน่าดูขนาดนั้นไหมเพราะฉะนั้นหนังสายแอนิเมชันที่ผมจะแนะนำให้ดูในเดือนนี้ก็คือ Inside Out ภาคสองครับ Inside Out สอง เป็นเป็นงานที่ ผมพูดได้ว่าก่อนหน้านี้ผมตื่นเต้นกับมันระดับหนึ่งเว้ย แต่พอได้มีโอกาสที่จะไปดู สามสิบสี่ นาทีแรกก็ต้องยอมรับว่า Pixar สามารถดึงอารมณ์ ดึงความรู้สึก ดึง story ที่ตัวเองเคยทำได้ดีมาเมื่อ เก้า ปีที่แล้วกลับมาได้ เท่านั้นยังไม่พอยังพาตัวละครไปสู่สถานการณ์ที่มันเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น แต่ว่ายังมีลูกเล่นที่แพรวๆอยู่ได้ครับ หนังเนี่ยดำเนินเรื่องจาก สาม ปีจากปีที่แล้วนะครับ แล้วก็พาตัวละครน้องนางเอกของเราเนี่ยไปเจอภาวะการที่มันเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น เป็นภาวะการที่ต้องตัดสินใจเลือกมากยิ่งขึ้น และเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตที่น่าสนใจมากๆนะครับ ผมดูไป สามสิบสี่ นาทีบอกเลยว่าเข้มข้น จริงจัง ตลก น่ารัก ลูกเล่นแพรวๆมากๆ เพราะฉะนั้นพอได้ดู สามสิบสี่ นาทีนี้ ถ้าต้องเลือกแอนิเมชันที่ดีที่สุดประจำเดือนนี้ ถ้ามีตังค์แค่นี้ ยังไงก็ต้องเลือก Inside Out สอง ครับ
The worst! <laughs> Well, that's a preview of the next ten years.
Come on, Riley needs us. Have I ever steered you wrong before?
Many times.
มาอีกสาขาหนึ่งมาอีกแนวทางหนึ่งเขาเรียกว่าหนังแนวคนบ้านเฮานะฮะ เอ เค เอ หนังไทยกันบ้างนี่คือนี่คือเดือนที่หนังไทยน่าสนใจ มากๆแล้วก็เป็นแนวทางที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ค่อยเห็นหนังไทย สามถึงสาม เรื่องที่มาจ่อกันแบบนี้นะครับเรื่องแรกเลยคือเรื่องสังเวียนมวยรองนะครับจากค่ายที่ทำ Red Life หนึ่งในหนังไทยที่ดีที่สุดในรอบหลายต่อหลายปีเนาะที่เล่าเรื่องราวของคนจนชนชั้นแรงงานอะไรพวกนี้ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ยังคงโฟกัสอยู่กับเรื่องนั้นนะครับแต่ว่าลดความเป็น fiction ลงแล้วก็เพิ่มความเป็นสารคดีมากยิ่งขึ้นจะไปติดตามนักมวยสามคนจากสามสไตล์เนาะก็จะเป็นนักมวยเด็กนักมวยวัยรุ่นแล้วก็นักมวยที่เหมือนเหมือนพ้นเรื่องนักมวยแก่ที่พ้นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของตัวเขาเองไปแล้วนะหนังใช้ชื่อว่ามวยรองนะครับประเด็นไปไปเน้นของสามคนที่เป็นมวยรองไม่ใช่แบบอยู่ในนักมวยที่แบบอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดอะไรประมาณนี้แล้วก็โฟกัสอยู่กับมวยไทยห้ายกซึ่งผมดูตัวอย่างผมก็รู้สึกว่าเออมันก็มีความน่าสนใจในเชิงเนื้อหาแต่ผมรู้สึกว่า เขาเหมือนไม่ได้โฟกัสกับปัญหามวยห้ายกหรือเรื่องราวทั้งหมดจริงๆเลยคือการพนันและผมรู้สึกว่าถ้าเล่นประเด็นนี้แล้วไม่พูดถึงการพนันผมว่า มันจะไม่ใช่หนังที่สมบูรณ์เท่าไหร่นะก็เลยรู้สึกว่ามันแอบที่จะยั้งยั้งมือหรือไม่สามารถจะไปพูดถึงประเด็นที่เป็นประเด็นหลักของมันได้จริงๆเพราะฉะนั้นก็รู้สึกนิดนึงนิดนึงนะครับอีกเรื่องนึงที่โดนแบนมาสิบห้าปีเรามีคนกลับมาแบนยี่สิบห้าเรื่องนี้แบนสิบห้าปีนะครับนั่นคือเชคสเปียร์ต้องตายภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเขาโดนแบนในยุคของยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับทำไมถึงโดนแบนไม่ใช่เรื่องอะไรมากมายแต่เป็นการพูดถึงเหตุการณ์วันหกตุลานะครับอยู่ในหนังเรื่องนี้นะครับจริงๆมันเป็นเหมือนเอา แม็กเบธอะเป็นนิยายของเชคสเปียร์มาทำใหม่ให้มีบริบทของประเทศไทยมีการแต่งกายเหมือนประเทศไทยซึ่งเราก็ไม่เคยดูเราก็บอกไม่ถูกหรอกนะว่ามันจะมันจะยังไงแต่ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้อมันคงเป็นงานที่น่าสนใจแต่ว่ามันก็มีความรู้สึกแอบดูยากอยู่เหมือนกันนะเพราะเชคสเปียร์เองก็ไม่ใช่งานที่ดูได้ง่ายสักเท่าไหร่ยิ่งเป็นอะไรที่ ไม่สามารถพูดได้อย่างตรงไปตรงมาอย่างสังคมไทยด้วยผมว่ามันก็แอบแอบน่าจะยากนิดนึงนะครับแต่ว่าอันดับหนึ่งของหนังไทยที่ดูซึ่งอันเนี้ยยอมรับตรงๆว่าอาจจะเอ็นเอียง ด้วยความเป็นด้อมส้มจากใจนะครับ <laughs> อยากดูหนังเรื่องนี้มากนะครับคือ Breaking the Cycle นะครับ
เรามีหน้าที่ทางประวัติศาสตร์ของเราในวินาทีนั้นน่ะ มันต้องมีคนทำอะไรแบบนั้น
ที่เป็นสารคดีที่ไปติดตามเรื่องราวของกลุ่มคนอย่างอนาคตใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นถึงวันที่โดนพรรคโดนยุบนะครับเป็นการติดตามธนาธรปิยบุตรช่อต่างๆไปผ่านสถานการณ์ต่างๆยอมรับดูตัวอย่างไม่ค่อยพีคไม่ค่อยจี๊ดใจเท่าไหร่เพราะเรารู้สึกว่าเราเห็นมาหมดแล้วเราฟังมาหมดแล้วแต่ว่าหลายๆคนที่ไปดูรอบสื่อในวันที่หนึ่งที่ผ่านมาบอกว่าเฮ้ยหนังมันยังทำงานมากๆเลยนะต่อให้คุณรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ตามเพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือก Breaking Bad เป็นหนึ่งในห้าภาพยนตร์ที่ไม่ควรพลาดในเดือนนี้ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาว่าจะยุบหรือไม่ยุบพรรคอนาคตใหม่
แพ้แล้ว
ข้ามมาฝั่งดราม่ากันบ้างนะครับ เรียกได้ว่าเป็นฝั่งที่อุดมไปด้วยหนังญี่ปุ่น ผมว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน <laughs> หนังญี่ปุ่นมาอัดกันอยู่ในเดือนนี้ สาม เรื่องกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Love You as the World End ซึ่งเหมือนเป็นภาคต่อเป็นส่วนขยายของซีรีส์ที่เป็นที่นิยมมากๆของที่นู่นนะครับ แต่ว่าการที่เป็นซีรีส์มันก็นำมาพร้อมกับ production แบบซีรีส์ญี่ปุ่นนะครับ การเล่นแบบยิ่งใหญ่อลังการตะโกนอะไรกันมากมาย ซึ่งผมดูแล้วผมก็รู้สึกอืม ไม่ไหวว่ะ อาจจะต้องเป็นคนที่รักซีรีส์มันจริงๆอ่ะ อยากมาดูตอนจบในโรงภาพยนตร์ แต่ในฐานะคนที่ดูภาพยนตร์ผมรู้สึกว่าคุณภาพโดยรวมเนี่ยมันยังไม่ได้จริงๆครับ อีกเรื่องนึงคือเรื่อง ห้าสิบสอง Hertz นะฮะ ก็คือทำไมต้องชื่อชื่อนี้เขาบอกว่าเป็นเป็นเสียงของปลาวาฬ มันเป็นพูดถึงความเหงาเด็กคนนึงโดน abuse โดนพ่อโดนด่าว่าทำให้พ่อตัวเองตาย แล้วก็ไปเจอคนอีกกลุ่มนึงที่เป็นเพื่อนกัน น่าจะเป็นเรื่องราวของความเหงา ซึ่งดูตัวอย่างผมรู้สึกว่าประเด็นน่ะน่าสนใจมากๆว่าเอ้ย เด็กโดน abuse เด็กโดนบอกว่าชีวิตไม่ควรจะมีชีวิตอยู่อะไรพวกนี้ แล้วไปเจออีกคนนึงได้ค้นหาเส้นทางของชีวิตใหม่ๆได้อะไรเงี้ยมันมันดูเป็นเรื่องราวฮีลใจที่ดีนะครับ แต่ว่าก็ติดปัญหาของการเป็นหนังญี่ปุ่นเลยคือ มีการพูดแบบเบียวๆ มีการพูดแบบประหลาดประหลาด มีการพูดฉันจะปกป้องเธอเองหรือกันจงมีชีวิตใหม่นะ ซึ่ง มันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่ามันมันหนักหนา มันอดไม่ได้จะรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่ซื้ออ่ะ คือสถานการณ์ realistic มากๆ แต่ว่าวิธีการแสดงออกของคุณมันมันมันใหญ่โตเกินสถานการณ์ หรือมันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่น่าเชื่อถือทางอารมณ์สักเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นมุมมองของคนที่มองจากต่างวัฒนธรรมมองเข้าไปนะ คนญี่ปุ่นก็รู้สึกว่าการที่จะบอกว่าฉันจะปกป้องเธอเอง เริ่มชีวิตใหม่เลยสิ มันอาจจะเป็นเรื่องปกติของสังคมเขานะ แต่ผมดูแล้วผมรู้สึก ไม่ไม่ไหวจริงๆครับพี่ ไม่ได้จริงๆ แล้วก็อีกเรื่องนะครับที่ผมรู้สึกไม่รู้ว่าเป็นหนัง เป็นหนังญี่ปุ่นผู้กำกับญี่ปุ่น แต่ว่ามีเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนร่วมมือกับผู้กำกับที่เป็นไต้หวันอีกคนนึงร่วมกันนะ ชื่อเรื่องว่า eighteen X two Beyond Youthful Day นะฮะเป็นหนัง feel feel ประมาณว่าลำลึกความหลังนางเอกเป็นคนญี่ปุ่นพระเอกเป็นคนไต้หวันได้เจอกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กผ่านไปมามาสิบแปดปีพระเอกกลับมาตามหานางเอกอีกครั้งอ้าวทำไมมึงต้องใช้เวลากลับมาสิบแปดปีแล้วก็ในตัวอย่างก็ไม่เจอนางเอกนางเอกไม่ตายหาไปแล้ว <laughs> ไปไปเที่ยวรอบโลกอยู่หรือไปอะไรสักอย่างอยู่นะครับก็เป็นเป็นผมคิดว่ามันทั้งเรื่องมันคือการตามหานางเอกแล้วอาจจะเจอในตอนท้ายหรืออาจจะไม่เจอหรืออะไรสักอย่างก็ก็น่าสนใจดีแต่ถ้าใครมองหาหนังรักผมคิดว่ามันก็คงตอบโจทย์แหละเออแต่มันคงตอบโจทย์แหละแต่ว่าผมรู้สึกว่าเรื่องที่ผมอยากดูมากที่สุดใน category ดราม่านี้คงต้องให้กับ Hitman ครับ
Difference between the real you and your occupation.
หน้าหนังของ Hitman เนี่ยมันจะดูเป็นหนังตลกเนาะมันเป็นเรื่องราวของนักฆ่าปลอมที่พยายามจะหว่านล้อมให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเจอแล้วเขาแอบตกหลุมรักเนี่ยไม่ไปฆ่าผัวของเธอนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะไม่สำเร็จนะครับโดยโดยรู้อีกทีว่าอ้าวผัวตายไปแล้วก็เป็นหน้าที่ของผู้ชายคนนี้ต้องไปสืบหาว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ฆ่าจริงหรือเปล่าจริงๆหน้าหนังมันก็ดูเป็นหนัง comedy ดราม่าไม่มีอะไรมากมายนะแต่ว่าความน่าสนใจจริงๆเลยคือผู้กำกับครับผู้กำกับคือผู้กำกับริชาร์ด ริงเคเกอร์นะครับคนที่ทำหนังอย่าง Boyhood School of Rock แล้วก็รวมถึงหนังโรแมนติกไตรภาคโรแมนติกตลอดกาลคือไตรภาค Before ซึ่งเป็นซึ่งเป็นงานที่โรแมนติกธรรมชาติมากๆเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยแม้ว่าหน้าหนังจะดูตลกไม่น่าจะมีอะไรแต่คงจะมีอะไรลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ในหนังเรื่องนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าต้องเลือกสำหรับคนที่ไม่ชอบสไตล์ญี่ปุ่นก็ต้องบอกว่า Hitman คือคำตอบมากๆและริชาร์ด ลิงเคเกอร์คือหนึ่งในผู้กำกับที่ผมชอบที่สุดด้วยเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจนะครับที่ผมจะเลือกหนึ่งในห้าคือ Hitman นะครับ
My name is Gary Johnson, and my simple question for you is, who is your hitman? We'll see.
มาสู่โหมดสุดท้ายที่ผมมองว่าโอ้โห แม่งเป็นโหมดที่แบบเลือกยากมากๆคือโหมดสยองขวัญครับเรามีหนัง แบบผีสิงมีระดับแบบรัสเซลโครมาเล่นชื่อเรื่อง Exorcism คือรัสเซลโครเล่นเป็นคนที่เล่นเป็นหมอผีและโดนผีสิงจริงๆเลยต้องการให้หมอผีจริงๆมาช่วยเขาออกจากนั่นคือคือเรื่องราวมันตลกเรื่องราวมัน beyond เรื่องราวมันแบบเพี้ยนๆหน่อยๆและตัวอย่างมันก็แบบแอบแอบฮาๆนิดๆแต่ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็น่าจะเล่นแปลกๆประหลาดๆได้ก็ก็มีความ meta meta นิดนึงเพราะว่ามันไม่ใช่บาทหลวงจริงๆแต่เป็นนักแสดงที่เล่นเป็นบาทหลวงไงมันผมรู้สึกมันมีความแปลกประหลาดที่น่าจะสนุกได้อยู่นะครับหรือแม้แต่ The Watcher นะครับเรื่องราวแนวลึกลับสยองขวัญไม่รู้ว่าจะสู้กับ monster ไม่รู้จะสู้กับเอเลี่ยนไม่รู้สู้กับอะไรกันแน่คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ขับรถปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปถึงทุ่งโล่งแล้วต้องไปโผล่ในสถานที่ที่หนึ่งที่โดนขังอยู่ในกรอบซึ่งต้องพยายามแสดงบางอย่างให้กับบางอย่างข้างนอกดูเหมือนกันเออนี่คือพล็อตของเรื่องซึ่งไปได้หลายทางมากจะเป็นเอเลี่ยนจะเป็นหนัง thriller จะเป็นหนัง horror จะเป็นหนัง ไล่ล่าเป็นได้หลายทางมากๆแต่ตัวอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวอย่างล่าสุดอ่ะอาจจะบอกเยอะไปหน่อยอาจจะเล่าเยอะไปหน่อยผมรู้สึกว่าตัวอย่างแรกมัน perfect ที่มาถึงสถานการณ์แล้วเราไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นเลยที่สำคัญเลยผู้กำกับเนี่ยเป็นลูกสาวของผู้กำกับ เอ็ม Night Shyamalan เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอนะเออก็ลองลุ้นกันแล้วกันว่ามีลายเซ็นของพ่อมีความลึกลับแบบของพ่ออยู่ที่ว่าจะสามารถดำเนินเรื่องอยู่กับเรื่องราวที่ตัวเอง set up มาได้มากน้อยแค่ไหนอันนั้นนะคือความยากของหนังและอันดับสองก่อนที่เราไปสิ่งที่ผมเลือกแต่ว่าแบบเป็นอันดับสองที่มันใกล้เคียงกับอันดับหนึ่งแบบขี่คอกันมามากๆเลยนะคือ Late Night with the Devil ครับโอ้โห มันเป็นหนังที่ที่แปลกประหลาด มันเป็นหนังที่มีพล็อตเรื่องที่ผิดเพี้ยน คือมันเป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าเป็นเป็นพิธีกร late night แล้วก็ต้องแบบว่าเอารายการมาแล้วก็พยายามจะรักษาเรตติ้งก็เลยเลือกที่เอาเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าเป็นร่างทรงมาเล่นจริงๆ ซึ่งเจ้าตัวคงไม่เชื่อหรอก แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ว่าเฮ้ยมันมีผีมาบุกจริงๆ มีมีเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นจริง แล้วเขาต้องจัดการกับประเด็นนี้ให้ได้นะครับโอ้โหมันมันน่าดูมากๆ ด้วยเทรนด์หนังด้วยยุคสมัยที่เป็นหนังย้อนยุคทุกสิ่งทุกอย่างมันหนังมาสามารถจะไปทางไหนก็ได้ เพราะว่ามันไม่มีดาราดังไม่ได้มีอะไรเลยคือ คือมันไปทางไหนก็ได้จริง ๆ แล้วผมรู้สึกว่าทุก ๆ วินาทีมันคือความตื่นเต้นแน่นอน Late Night with the Devil แต่ทำไมไม่ใช่อันดับหนึ่ง มันติดอยู่อย่างเดียวครับ คือหนังเรื่องนี้เนี่ย มันเสือกใช้ เอ ไอ เอ ไอ generate ภาพขึ้นมาเนี่ย มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าโอ๊ย มันไม่สามารถจะเลือกหนังเรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่งได้ว่ะ เพราะมันมีการใช้ เอ ไอ ที่มันไปละเมิดคนอื่นมา เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่า ไม่ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งก็ตกไปของอันหนังที่ผมรู้สึกว่าเอออยากดูเหมือนกันคือ Quiet Place Day One ครับ เป็นเรื่องราวภาคต้นอีกแล้ว <laughs> ภาคต้นอีกแล้วปีนี้ของ A Quiet Place นะครับ ที่อันนั้นเขาเล่าเรื่องราวของเฮ้ยมันมันอยู่ในโลกที่เราแบบว่าต้องรู้ว่าเงียบแล้วรู้กฎทุกอย่างแล้วแล้วพยายามเอาชนะ monster หรือหาทางเอาชนะ monster ให้ได้ แล้วเรื่องราวเหล่านั้นอ่ะมันก็จะเป็นอยู่ในโลกของมันกับ countryside อยู่ตามต่างจังหวัด แต่ว่า Quiet Night Day One เนี่ยจะอยู่ในเมืองที่มีเสียงดังกระหึ่มมากๆ อย่างนิวยอร์กที่มีเสียงดังตลอดเวลา แล้วพวกเอเลี่ยนมาบุกในวันแรก คนที่อยู่ในเมืองเนี่ยเขาจะเอาตัวรอดยังไงนะครับ แล้วก็มีนักแสดงดังระดับออสการ์อย่างลูปิต้านิยองโกมารับบทนำด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นองค์ประกอบที่ผมรู้สึกว่าสนุกแน่นอนแม้ว่าจะไม่ได้ผู้กำกับจอห์นคราเซนสกี้กลับมานะครับ แต่ว่าจะเป็นผู้กำกับเรื่อง Pig มาเล่นนะครับ จากตัวอย่างก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นงานประจนภัยที่ดูได้สนุกดูได้บันเทิง แล้วก็เล่นกับเสียงเงียบได้มันมากๆ เพราะฉะนั้นนี่คือการที่ผมเลือกฝั่งในหนังสยองขวัญ นะครับเพราะฉะนั้น ห้า หนังที่ผมเลือกมาในเดือน หก ปีนี้จากภาพยนตร์ สิบหก เรื่อง ถ้า ห้า เรื่องให้เลือกได้เนี่ย สายบู๊คือ Bad Boy ครับ สายแอนิเมชันคือ Inside Out ครับ สายหนังไทยคือ Breaking the Cycle ครับ สายดราม่าคือ Hitman นะครับ และสุดท้ายคือสายสยองขวัญคือ Quiet Place Day One นะครับอ่ะ Top ไฟว์ ของคุณในเดือนนี้ Top ไฟว์ ในแต่ละสาขาของคุณเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้ด้านล่างหรือว่าบอกผมในช่องแชทตอนนี้ได้เลยนะครับ ข้อความจากสปอนเซอร์ของเราครับ Gentech House Smart Home ตามไลฟ์สไตล์ ความสะดวกสบายความปลอดภัยที่ออกแบบได้ตามความต้องการ ด้วยอุปกรณ์ด้วยอุปกรณ์ Smart Home ที่ควบคุมได้ผ่านมือถือ สนใจอุปกรณ์ Smart Home ติดต่อได้ทางช่องทางด้านด้านนี้เลยครับนี่ นะฮะนี่ คิว อาร์ Code ต่างๆ Facebook เอ่อ YouTube เบอร์โทรต่างๆ ใครมองหา Smart Home Smart Light อยากจะปุ๊บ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 กดตุ๊บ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 กดปุ๊บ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 ติดต่อได้เลยนะฮะ Smart Home นี่ครับ Smart Home นี่นี่นี่ Smart Home ตามไลฟ์สไตล์ได้เลย ขอบคุณ Smart Home มาก ๆ นะครับ ที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้กับตีลังกาดูหนังนะครับ